ความเดิมในตอนที่แล้วหลังจากที่คุโรเอะเข้าไปช่วยโยสุเกะจนกระทั่งเธอก็จัดการสังหารซาดามุไปได้ส่วนทีมตำรวจที่เข้าไปยังลานพิธีกรรมพวกเขาถูกยายแก่กดระเบิดส่วนทางด้านของเคสุเกะกับพระเอกพวกเขาเข้าไปจัดการกับชิโรงาเนะแต่ทว่าชายแก่ก็ยังไม่ตายเขาได้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดสวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Disney Plus Hotstar อย่าง Gannibal ซีซั่นที่ 2 ในตอนจบกันแล้วนะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ภาพได้ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นคือเหตุการณ์ก่อนที่พระเอกจะเข้ามาประจำการในหมู่บ้านคุเงะกินโกโตหญิงแก่นั้นพยายามหนีจากการตามไล่ล่าของคนบางกลุ่มด้วยความทุลักทุเลซึ่งแท้จริงแล้วคนที่ตามไล่ล่ากินโกโตนั้นก็คือชาวบ้านคุเงะที่ถูกกดขี่ข่มเหงมานานแล้วพวกเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปจนทำการร่วมมือกันสังหารยายแก่โดยที่ทุกคนในหมู่บ้านจะต้องแทงหอกเพื่อฆ่ากินโกโตแผนการในครั้งนี้จะไม่มีผู้นำเพราะว่าทุกคนนั้นจะต้องร่วมมือกันและลงมือด้วยกันทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่มีใครเพ่งพายเรื่องนี้ออกไปได้พวกเขาไม่ได้บอกเฉพาะแค่บางคนเท่านั้นอย่างเจ้าอาวาสมาซามุเนะทุกคนเข้าไปแทงหอกสังหารยายแก่ด้วยความแค้นรวมไปถึงทาเครุด้วยโดยที่พวกเขาได้วางเหยื่อล่อหมีเอาไว้เพื่อสร้างสถานการณ์ราวกับว่ายายกินนั้นถูกหมีรับประทานเมื่อพวกเขาคิดว่ายายกินโกโตตายแล้วจึงเดินกลับไปยังหมู่บ้านทว่ายายกินก็ยังไม่ตายเลยทีเดียวเธอได้ลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่าลูกชายนั้นได้จ้องมองมาที่เธออยู่บนต้นไม้กินโกโตจึงบอกให้ลูกชายของเธอกินร่างของเธอซะอาหารสำหรับโลกวิปลาสชิโรงาเนะนั้นได้กระโดดลงมาก่อนที่เข้ามากัดกินร่างของแม่ของเขาด้วยความเจ็บปวดกินโกโตนั้นได้บอกกับลูกชายไปว่ากินซะแกจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปนะทำให้ชิโรงาเนะนั้นร้องออกมาด้วยความเศร้า ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ปัจจุบันชิโรงาเนะได้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดก่อนที่เขาจะสิ้นใจชายแก่นั้นได้หยิบเอาแผลของตนเองออกมากินพร้อมกับกัดกินนิ้วของตนเองเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับตนเองในวาระสุดท้ายก่อนที่ชายแก่ชิโรงาเนะจะสิ้นใจต่อหน้าทุกคนที่อยู่ที่นั่นเทพผู้นั้นได้จากไปแล้วทำให้พวกเขาเข้ามากราบไหว้ด้วยความศรัทธาหลังจากนั้นเสียงจากชายคนหนึ่งก็ได้ดังขึ้นฮะ พวกแกคิดว่าเจ้านี่คือเทพเจ้าหรอ อิวาโอะนั้นได้ขำออกมาครับ พร้อมกับบอกไปว่ามันไม่มีทางจะเป็นเทพได้หรอก แค่ชายแก่ที่บังเอิญรอดมาได้ ก่อนที่เขาจะเข้าไปหยิบเอาสมองของจิโรงาเนะออกมา พร้อมกับประกาศไปว่า พวกแกจะถูกยายกินโกโตนั้นหลอกไปนานแค่ไหน มันไม่มีเทพเจ้าอะไรทั้งนั้น อิวาโอะนั้นได้หยิบเอาเศษกะโหลกของจิโรงาเนะออกมากินต่อหน้าทุกคน ทำให้เจ้าอาวาสมาซามุเนะเข้าใจแล้วว่าแท้จริงแล้ว อิวาโอะนั้นก็คือพวกคาชิฮาเบะหรือว่าพวกกินคน ทำให้ในตอนนี้ทุกคนนั้นต่างหวาดกลัวอิวาโอะ เคสุเกะจึงบอกให้พระเอกพาลูกสาวหนีไปซะ ทางนี้พวกเขาจะจัดการเอง ในขณะที่อิวาโอะกำลังจะเข้าไปกัดกินพวกเดียวกัน เคสุเกะจึงยิงปืนไปที่อิวาโอะไปหนึ่งนัด ซึ่งในตอนนั้นก็ทำให้อิวาโอะนั้นตกใจ อิวาโอะได้ถามไปว่ามันผิดพลาดใช่ไหม ฉันน่ะมีชีวิตอยู่เพื่อปกป้องแกไม่ใช่หรอ ทำไมแกถึงยิงฉัน ไม่เหมือนที่สัญญากันเอาไว้เลย ส่วนทางด้านของพระเอกเขาได้ขับรถพาลูกสาวหนีออกมาจากที่นั่น ตัดภาพมาที่บ้านใหญ่โกโต ในตอนนี้ครับริวก็พบว่ามีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านโกโต ตอนนี้พวกชาวบ้านได้เข้ามาไล่สังหารคนในตระกูลโกโต เพื่อทำการถอนรากถอนโคนตระกูลนั้น ส่วนทางด้านของอิวาโอะเขาได้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด พร้อมกับบอกไปว่าฉันเป็นทหารของแกคนเดียวมาตลอด ภาพได้ตัดไปในตอนอดีตครับ อิวาโอะได้เข้าไปห้ามเคสุเกะที่กำลังทำร้ายตัวเองอยู่ เขาเชื่อสุดใจว่าจะต้องปกป้องเคสุเกะ และในตอนนั้นดวงตาของเขาก็เปลี่ยนไป ตอนนี้อิวาโอะนั้นได้ติดโรควิปลาสแล้ว เขาอาละวาดอย่างบ้าคลั่ง ทางด้านของพระเอกเขาพยายามติดต่อไปหาภรรยาของเขาก่อนที่เซนโดจะรับสายและบอกว่าตอนนี้ยูกินั้นมีอาการทรงตัวแต่ก็ยังวางใจไม่ได้เธอบอกให้พระเอกนั้นรีบมาที่โรงพยาบาลด่วนซึ่งพระเอกและลูกสาวก็รีบมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลทันทีแต่ทว่าในระหว่างนั้นก็มีชาวบ้านเข้ามาขวางเอาไว้เธอบอกว่าเธอกำลังตามหาโทโมกิลูกชายของเธอที่หายตัวออกไปจากบ้านโทโมกินั้นเป็นเด็กชายรุ่นราวคราวเดียวกับลูกสาวของพระเอกพร้อมกับบอกว่าตอนนี้คนในหมู่บ้านไปที่บ้านของโกโตเพื่อทำการเผาบ้านโกโตพวกชาวบ้านต้องการจะกวาดล้างไปให้หมดเพราะว่าพวกเขาทนไม่ไหวแล้วโทโมกิก็ตามพ่อของเขาไปที่นั่นด้วยเธอกลัวว่าลูกชายจะไม่ปลอดภัยจึงขอให้พระเอกนั้นช่วยตามหาลูกชายของเธอด้วยและในตอนนั้นพระเอกก็เห็นไฟลุกไหม้มาจากทางบ้านของโกโตตอนนี้ครับพระเอกนั้นก็สองจิตสองใจเพราะว่าเขาจะต้องรีบไปหาภรรยาก่อนที่เห็นมาชิโร่ได้ลงมาจากรถพระเอกจึงเข้าไปถามลูกสาวว่าจะทำยังไงดีหนูอยากจะให้พ่อไปช่วยโทโมกิไหมมาชิโร่ก็พยักหน้าทำให้พระเอกตัดสินใจที่มุ่งหน้าไปยังบ้านโกโตพร้อมกับฝากลูกสาวของเขาเอาไว้กับหญิงคนนั้นและให้พาไปส่งตำรวจทีหลังจากนั้นครับพระเอกก็มุ่งหน้าไปยังบ้านโกโตทันที ส่วนทางด้านของยูกิตอนนี้ชีพจรของเธอนั้นได้อ่อนอย่างมากทำให้ทีมแพทย์จะต้องรีบทำการปั๊มหัวใจ ตัดภาพมายังศาลเจ้า ตอนนี้ทุกคนนั้นถูกอิวาโอะจัดการ บางคนก็ถูกกัดกิน เคซุเกะก็เข้าไปปะทะกับอิวาโอะ เขาพยายามเรียกสติของอิวาโอะอีกครั้ง ตอนนี้ครับเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจนั้นได้บินรอบหมู่บ้าน เปลวไฟก็เริ่มลุกไหม้หนักขึ้น ในขณะเดียวกันนั่นเองครับ โทโมกิเด็กชายนั้นได้เดินไปยังบ้านโกโต ที่ตอนนี้ครับกำลังถูกเผาไหม้ผู้คนที่อยู่ในบ้านก็ถูกขังเอาไว้ให้ถูกไฟคอกตาย ชาวบ้านพยายามหาทางปิดทางเข้าออกทุกทางครับ เพื่อทำการฆ่าล้างตระกูลโกโต ถึงแม้ว่าจะมีทางออก แต่ทว่าพวกเขาก็ถูกดักฆ่า ทาเครุนั้นได้ทำการดักฆ่าโกโตทีละคน จนกระทั่งพี่สาวของเอจิก็ถูกยิง ตอนนี้ครับไม่มีใครห้ามทาเครุได้แล้ว ริวที่เห็นท่าจะไม่ดี เขาก็กระหน่ำยิงปืนครับไปที่ทาเครุ แต่ทว่ามันก็ไม่โดน ก่อนที่ทาเครุจะยิงริวจนร่วงลงมาเขาได้ตามไปจัดการกับริว พร้อมกับบอกว่าพวกแกพากลูกสาวของฉันไป ไอ้พวกกินคน ก่อนที่เขาครับจะทำการสังหารริว และในตอนเดียวกันนั่นเองครับ โทโมกิก็ได้เข้ามาขวางพ่อของเขาเอาไว้ เพื่อที่ไม่ให้ฆ่าเอจิที่เป็นเพื่อนร่วมห้องกับเขา เมื่อทาเครุเห็นแบบนั้น เขาจึงมุ่งตรงไปหาเด็กชายทันที ทางด้านของพระเอกที่เดินทางมาถึงที่นั่น เขาพยายามเข้าไปห้ามไม่ให้เกิดการสูญเสียไปมากกว่านี้ ส่วนทางด้านของอิวาโอะที่เสียสติไปแล้ว เขาได้เข้าไปเล่นงานเคซุเกะ ก่อนที่เขาจะจับเคซุเกะขึ้นมากินครับ แต่ทว่าก็มีคนเข้ามาช่วยเอาไว้ เคซุเกะนั้นไม่ยอมให้ใครทำร้ายอิวาโอะก่อนที่ชายคลั่งจะซัดเคซุเกะจนล้มลงไป ตอนนี้ครับคนเฒ่าคนแก่ของโกโตก็ต่างช่วยกันพาสะใภ้โกโตได้หนีไป แต่ทว่าก็ถูกฆ่าไปจนหมด ทาเครุนั้นได้มุ่งหน้าและกำลังจะฆ่าเด็กชายโกโต แต่ทว่าในตอนนั้นพระเอกก็พุ่งตัวเข้าไปช่วยเด็กชายเอาไว้ ส่วนทางด้านของซูมิเระเธอก็ถูกไล่ล่าเหมือนกัน จนกระทั่งพระเอกก็สามารถช่วยเด็กชายเอาไว้ได้ แต่ทว่ามันก็ไม่ได้หมดแค่นั้น ซูมิเระนั้นได้วิ่งหนีตายออกมาจากบ้านโกโต พระเอกจึงใช้ปืนของทาเครุยิงสกัดเอาไว้ ก่อนที่เขาจะเข้าไปจัดการกับชาวบ้านพวกนั้น และสั่งห้ามขยับ พร้อมกับบอกว่าอย่าเอาความแค้นของคนรุ่นเราส่งต่อไปยังรุ่นลูกหลาน อย่าเอาความเกลียดชังครั้งใหม่ไปผูกมัดพวกเขา ก่อนที่จะทำการจับชาวบ้านพวกนั้นเอาไว้ ตัดภาพมาที่อิวาโอะเขาได้เข้าไปกัดแขนเคซุเกะ ก่อนที่อิวาโอะจะสิ้นใจ เขาก็ได้สติกลับมาอีกครั้ง แววตาของเขานั้นได้กลับมาเป็นปกติ เมื่อเจ้าอาวาสมาซามุนิเห็นแบบนั้นก็ดีใจครับ ที่พวกคาจิฮาเบะนั้นได้ตายสักที พระแก่นั้นได้เสียสติไปแล้ว เขาได้หัวเราะออกมา และบ่นพึมพำหากินโกโต ก่อนที่เขาจะสิ้นใจในเวลาต่อมา หลังจากนั้นเคซุเกะก็เข้าไปบอกมาซามุว่าหลังจากนี้ก็ฝากหมู่บ้านเอาไว้กับมาซามุ และในตอนนั้นทีมตำรวจก็ได้เข้ามาจับกุมพวกเขา เคซุเกะจึงสั่งให้ทุกคนอย่าขัดขืนและให้มอบตัวซะ นี่คือตัวอย่างของการทำบาป และตัวเขาก็เต็มใจครับที่แบกรับโทษเอาไว้ หลังจากที่พระอาทิตย์ได้ขึ้นทางขอบฟ้า ทุกอย่างก็ได้เงียบสงบลง เคสุเกะถูกนำตัวมาส่งที่กองตำรวจ เขาได้พบกับแม่และน้องชายของเขาอีกครั้ง หลังจากนั้นซูมิเระก็รีบเข้ามากอดแฟนหนุ่มของเธอด้วยความดีใจครับ ที่รอดชีวิตมาได้ ส่วนทางด้านของพระเอกเขาได้รีบมุ่งตรงไปหาภรรยาของเขา ซึ่งในตอนนี้ยูกินั้นก็ปลอดภัยแล้ว พระเอกนั้นดีใจอย่างมากครับที่ยูกิรอดมาได้ หลังจากที่โล่งใจจู่ๆพระเอกก็ล้มลงไปทำให้พยาบาลนั้นแตกตื่นกันอย่างมาก แต่ทว่าจริงๆแล้ว พระเอกแค่ง่วงนอนเท่านั้น หลังจากนั้นข่าวของหมู่บ้านคุงเงะและพิธีกรรมของตระกูลโกโตก็ถูกตีแผ่ไปทั่วทั้งญี่ปุ่นทำให้ผู้คนนั้นรู้จักหมู่บ้านคุงเงะมากขึ้น เหล่าคนดังมากมายครับก็ได้เข้ามาถ่ายภาพและวิดีโอในหมู่บ้านมากขึ้น หลังจากนั้นเคสุเกะก็ถูกดำเนินคดี ส่วนทางด้านของไอโกโต เธอได้กลับมาอยู่อาศัยกับลูกบุญธรรมอย่างเคียวสุเกะและได้นั่งฟังข่าวของลูกชายที่ถูกดำเนินคดี หลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินทางไปเยี่ยมผู้ต้องขัง พร้อมกับบอกเคสุเกะไปว่าตอนนี้ซูมิเระสบายดี และมีกำหนดใกล้คลอดแล้ว เห็นว่านายจะได้ลูกสาว เมื่อได้ยินแบบนั้นเคสุเกะก็คิดภาพตนเองไม่ออกที่จะได้เป็นพ่อคน และตอนนี้โยสุเกะก็ออกไปจากหมู่บ้านแล้ว เคสุเกะก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องดีที่น้องชายนั้นไม่ต้องแบกรับเรื่องตระกูลเอาไว้อีก เพราะว่ามันเป็นความผิดร้ายแรง ตัวเขาหัวหน้าตระกูลครับ จะต้องแบกรับผลกรรมเอาไว้ พระเอกก็บอกว่าถ้าตัวเขาได้อยู่จุดเดียวกับเคสุเกะก็คงไม่มีทางเลือก และบอกว่าถ้ามีโอกาสได้ออกมาจากคุกก็ให้กลับไปหาลูกซะทำให้น้ำตาของชายหนุ่มนั้นได้ไหลออกมา ก่อนที่เขาจะขอตัวกลับไปในห้องขัง ทั้งสองคนนั้นได้จากลากัน ตัดภาพมาที่หมู่บ้านคูเงะ ชายหนุ่มที่มีชื่อว่าซายามะได้เดินทางมาที่นี่ครับ ก่อนที่เขาจะมุ่งตรงไปยังสถานีตำรวจย่อยคูเงะ และพบเข้ากับคานาโกะและลูกชายของเธอครับ ซายามะนั้นเป็นตำรวจใหม่ที่ได้มาประจำการอยู่ที่นี่ ก่อนที่คานาโกะจะพาเดินชมหมู่บ้าน จนกระทั่งพบเข้ากับบ้านหลังหนึ่งครับที่มีคนอาศัยอยู่ คานาโกะก็บอกว่าบ้านหลังนั้นก็คือบ้านของคนคนนั้นแหละ ซายามะต้องการจะเข้าไปทำความรู้จัก คานาโกะก็บอกไปว่าเอาไว้ครั้งหน้าก็ได้ คุณเอาเหล้าไปฝากเขาจะยินดีต้อนรับคุณ ซายามะก็ถามไปว่าแล้วเขาคนนั้นทำงานอะไรกันล่ะ คานาโกะก็บอกว่าเดี๋ยวไปเจอก็รู้เอง ซึ่งจริงๆแล้วบ้านหลังนั้นก็คือบ้านของไดโกะอากาวะตำรวจคนที่แล้วที่ประจำการที่หมู่บ้านแห่งนี้ และเรื่องราวในซีรีส์ Gannibal ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ